สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจอเรื่องอะไรบ้าง เรามาดูกัน คุณได้ไพ่ใบนี้ครับ ไพ่ใบที่หนึ่งนะฮะได้ไพ่ผู้ชายนะครับแล้วก็กำลังปกป้องผู้หญิงเนาะนะฮะอ่าประมาณนี้เลยนะฮะอ่าไพ่ใบที่หนึ่งเป็นไพ่ผู้ชายนะครับแล้วก็ปกป้องผู้หญิงนะครับเนาะหน้าเข้มๆหน่อยอ่ะบอกไว้ก่อนครับว่าน้องรุ่งอีกท่านเนี่ยเรามาดูกันครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะใครก็ตามนะครับที่เลือกสีฟ้าปีนี้เป็นปีแห่งความเหนื่อยมากๆคุณต้องลุกขึ้นมาปกป้องคุณต้องลุกลุกขึ้นมารักษาความยุติธรรมคุณต้องคอยดูแลทุกอย่างมากมายนอกจากคนในบ้านอาจจะดูแลคนอื่นที่เรารักคนในสังคมเครือญาติเพื่อนฝูงเหมือนกับจะต้องออกโรงปกป้องออกโรงดูแลดูแลจัดการไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างทั้งการงานการเงินความรักนะและคนคนในครอบครัวคนในเครือญาติพี่ๆน้องๆหรือคนที่สนิทด้วยเพื่อนสนิทด้วยก็ต้องเข้าไปจัดการหลายๆเรื่องหลายๆอย่างเรียกได้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อะไรอะไรก็กูถูกไหมฮะ อะไรอะไรก็กูใช่ไหม เออ บอกเลยว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านสีฟ้าทุกคนใช้คำว่าอะไรอะไรก็กูนะฮะเออจริงไหมครับจริงไหม ตอบหน่อยสิครับแม่แป้นมาลัยบอกว่าใช่ค่ะขอฟังก่อนแม่แป้นมาลัยครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอะไรอะไรก็แม่แป้นจริงนะเท่าที่รู้จักกับกับกับแม่แป้นมามันคือใช่เลยฮะอะไรอะไรก็กูจริงๆ ทั้งที่ศาลทั้งที่บ้านนะทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอะไรก็กูจริงแม่แป้นมาลัยตรงมากนะครับนะโอเคนะพี่โซ่บอกว่าเกิดวันศุกร์พอดีสวัสดีจ้าน้องปาดนะฮะพี่โซ่บอกว่าจริงค่ะนะครับนะแม่แป้นบอกใบแรกก็ตรงมากๆใช่เลยจ้ะเนี่ยพี่พี่น้องเรือรักกระดาษก็ใช่เพราะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหนื่อยมากดูแลทุกอย่างที่โรงงานด้วยนะที่บ้านด้วยนะใครที่สีฟ้านะคะสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับนะว่าจริงหรือเปล่า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียกได้ว่าเหนื่อยโคตรอะไรอะไรก็กูทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบกูทั้งนั้นอ่าขอขออึดอัดหน่อย อะไรอะไรก็ฉันที่ทำงานก็ต้องฉันทำนะอะไรอะไรก็กูตลอดนะที่บ้านก็ฉันที่งานก็ฉันนะเออไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงอะไรอะไรอะไรก็เราเนี่ยเรียกได้ว่าเต็มเต็มจุกจุกกันไปจุกจุกกันไป เนี่ยพี่น้องเรือรักกระดาษบอกว่าใช่เลยค่ะพี่เอ่อน้องรุ่งบอกว่าจริงค่ะแม่แป้นมาลายบอกว่าขนลุกเลยจ้าอ่ะเรามาดูไพ่ใบที่สองกันดีกว่าครับว่าปีมะเส็ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเจอเรื่องอะไรบ้างมาลุ้นไปพร้อมกันครับโอ้ยตื่นเต้นไปครับ ใครก็ตามที่เลือกสีฟ้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณได้ไพ่คนท้องครับเอาตายแล้วแม่แป้นมาลัยจะท้องเหรอนี่ ตายแล้วแม่แป้นจะไปท้องกับใครพี่น้องเรือรักกระดาษจะท้องเหรอนี่น้องรุ่งพิมพิมาพี่ส้มจะท้องเหรอจ๊ะจริงๆนะเนี่ย สงสัยจะท้องนะฮะนะครับนะโอเคอ่ะเรามาดูไพ่ใบนี้กันนะครับนะเป็นไพ่คนท้องนะครับดูใกล้ๆเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าดูอ่ะนี่นะฮะเป็นผู้หญิงใส่ชุดขาวนะครับแล้วก็ท้องป่องแล้วก็มีสุภาพบุรุษเอามือลูบท้องนะอ่ะ เรามาดูความหมายกันนะครับนะเออตกลงพี่น้องเรือรักกระดาษน่าจะท้องนะจ๊ะอุ้ยนะปีหน้านะครับจะมีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆครับจะมีเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะครับปีหน้าคุณจะต้องเจอเรื่องเหนื่อยอาจจะบางคนได้รับตำแหน่งใหม่นะพี่น้องเรือรักกระดาษนะบางคนนะอาจจะได้งานใหม่บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไปสู่จุดที่ดีครับนะไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องงานเอาเอาเรื่องงานก่อนนะอาจจะเป็นเรื่องงานที่ได้ขยับตำแหน่งนะครับหรือว่าได้ตำแหน่งงานใหม่หรืออาจจะมีโอกาสในเรื่องของได้การได้รับความรับผิดชอบอันใหม่แต่ว่าทุกคนรู้สึกยินดีปรีดาไม่รู้ว่าจะได้เงินเยอะขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของงานนะครับสองใครโสดมีโอกาสนะจ๊ะน้องรุ่งจ๋าใครโสดนะมีโอกาสจะมีความรักครั้งใหม่รักแบบว่าไม่ทันตั้งตัวอยู่ๆก็มีรักเข้ามานะครับความรักครั้งนี้อาจจะมาในรูปแบบเพื่อนก็ได้นะครับเพื่อนสนิทก็ได้หรือมาในแบบความรักของคนรักจริงๆก็ได้ครับเกิดขึ้นได้นะฮะนะแล้วก็ความสัมพันธ์ในครอบครัวอาจจะมีสมาชิกใหม่ไม่ว่าจะเป็นสัตว์สองเท้าเอ้ยไม่ว่าจะเป็นสัตว์สี่เท้าหรืออาจจะมีลูกมีหลานนะครับเข้ามาอยู่ด้วยนะครับอย่างเช่นหลานอยู่ต่างจังหวัดพอดีว่าจะเข้าเรียนพอดีก็เลยมาอยู่ด้วยดูแลด้วยอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้หรืออาจจะมีสัตว์สองเท้าเข้ามาได้เลี้ยงหรือว่าดูแลนะครับอ่ะต่อไปเรื่องความรักไปแล้วเรื่องสุขภาพก็จะแข็งแรงขึ้นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆจะหมดไปนะครับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็จะหมดไปมันเหมือนกับโรคอะไรที่เป็นอยู่ก็จะเป็นอยู่เท่านั้นนะครับก็จะเป็นอยู่เท่านั้นไม่ได้เป็นอะไรที่หนักหนานักนะครับนะเป็นอยู่เท่านั้นไม่ไม่เพิ่มเติมไม่น้อยลงนะครับอ่าสุดท้ายเรื่องของการเงิน การเงินนะครับ จะมีปัญหาหน่อยยังคงลากยาวมาอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในไพ่ใบนี้จะหมายความว่าเวลาเราคลอดลูกออกมาเนี่ยเราต้องเสียเงินเลี้ยงลูกเยอะพระองค์พระอ้อมดูแลเด็กนึกออกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับการเงินคุณจะไหลออกไปสิ่งต่างๆกับการค่าใช้จ่ายกับคนรอบบ้านคนรอบตัวหรือว่าเกี่ยวกับบริวารที่เราจะต้องดูแลเพราะฉะนั้นปีหน้าการเงินยังเก็บไม่อยู่นะยังคงมีโอกาสในเรื่องของการจ่าย แต่ การเงินเนี่ยที่มันจ่ายออกไปอะครับนะบอกนิดนึงว่าคุณอาจจะแปลเปลี่ยนเป็นได้รถแหมแม่แป้นมาลัยได้บ้านแหมนะครับน้องรุ่งเนาะหรือว่าจะได้อสังหาริมทรัพย์หรือได้รถได้บ้านได้อสังหาริมทรัพย์ได้มือถือใหม่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่แต่ว่าต้องเสียเงินนะครับและไพ่ใบนี้บอกไว้ว่าใครก็ตามที่เลือกสีฟ้าปีหน้าระวังเรื่องเกี่ยวกับท้องให้ดีนะจะมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะครับปวดท้องไม่ว่าจะเป็นประจำเดือนท้องน้อยนะครับขับถ่ายโรคกระเพาะลำไส้มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ในปีหน้าท้องจะอืดง่ายมากๆเพราะฉะนั้นทานอะไรนะครับให้ระมัดระวังอ่าจริงหรือเปล่าลองพิมพ์เข้ามานะครับประมาณนี้นะฮะว่าและดูเหตุการณ์และก็น่าจะอย่างที่หมอเบิ้ลพูดเนี่ยอ่ะเรามาดูไพ่ใบสุดท้ายครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ ทางด้านสิ่งลี้ลับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นอย่างไรเทวดาประจำตัวจะบอกอะไรหรือเปล่าใบสุดท้ายนะครับนะอ่าใบสุดท้ายเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่าสิ่งที่เราเคารพนับถือท่านอยากบอกอะไรกับเราว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเจออะไรนะครับอากงพ่อปู่อยากบอกอะไรกับทุกท่านเรามาดูไพ่ใบสุดท้ายคุณได้ไพ่ใบนี้ครับตื่นเต้นใบนี้แหละบอกให้ อ่านะครับนะไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่คุณยายเอามือปิดตาไว้ข้างหนึ่งอ่าเนี่ยแต่ว่าในมือที่ปิดตามีแหวนอ่าก็ถือว่าปีหน้านะครับท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าบางครั้งบางอย่างเราก็ต้องเอ่อปล่อยวางบ้างนะครับปล่อยวางบ้างรู้ว่ามีเรื่องราวที่ไม่สบายใจเอาง่ายๆเนาะใครที่เลือกสีฟ้าเนี่ยจะต้องมีอริศัตรูเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหรือมีคนที่แบบว่าทำร้ายจิตใจเราไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะมีกลุ่มคนที่ไม่หวังดีนะครับกับคุณเนาะหรืออาจจะมีเรื่องราวที่รู้สึกว่าหมั่นไส้กับใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าปีใหม่แล้วขอให้ปล่อยวางอย่าไปสนใจเขาอย่าไปดูเขานะครับอย่าไปดูอย่าไปแลอย่าไปรับรู้เรื่องราวอันใดทั้งสิ้นเราอยู่กับปัจจุบันดีที่สุดนะครับอยู่กับความเป็นจริงนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณจะมีโชคมีลาภในปีหน้าด้วยนะเพราะว่ามีแหวนในนิ้วนางสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณเป็นคนที่มีอายุหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเราจะเรียกอ่าปู่อ่าตาจ๋าตายจ๋าอากงอาม่าอะไรเงี้ยจะเป็นลักษณะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุคุ้มครองคุณอยู่เทวดาประจำตัวคุ้มครองคุณอยู่และไม่ห่างไปไหนนะครับก็ถือว่าท่านยังคงอยู่ข้ามปีไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นทำบุญบ่อยๆนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัวจะช่วยเหลือเจือจุนให้คุณเฮงดังปังรวยครับอ่าเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วใครที่จะน้อมรับคำทำนายของหมอเบิ้ลนะครับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเจออะไรบ้างให้พิมพ์คำว่าอนุโมทนาสาธุเข้ามาได้เลยครับพิมพ์ได้เลยเนี่ยสำหรับบ้านสีฟ้าครับ